คงจะเรียกได้ว่าก้าวเข้าสู่ซีซั่นซัมเมอร์ของปี 2021 ได้อย่างเต็มตัวแล้วล่ะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ทำการจัดอันดับอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่นซัมเมอร์ปี 2021 กันไปแล้ว และหลายคนนะครับก็ต่างถามเข้ามาว่าอนิเมะภาคต่อละพี่ ผมเห็นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอามาแนะนำนั่นเองจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมนะครับทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้พาทุกท่านนะครับก้าวเข้าสู่ซีซั่นซัมเมอร์ปี 2021 นี้กันอย่างเต็มตัว เอาละหากทุกท่านพร้อมแล้ว
ก็ขอเชิญทุกท่านพบกับ
10 อันดับอนิเมะภาคต่อประจำซีซั่นซัมเมอร์ปี 2021 ถ้าหากพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
これはレナが一人で頑張らないといけないことだから。今まで通りになったら絶対戻ってくるから。
อันดับที่ 10 ได้แก่ ฮิกุราชิโนนากุโคโรนิโซสึผลิตโดย Studio Passion นะครับ ต้นฉบับก็เป็น visual novel นะครับจำนวนทั้งหมด 15 ตอน ก็เริ่มฉายกันไปแล้วนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นภาคต่อจากภาคโกนะที่ฉายจบไปในเดือน 3 นะครับ ที่เรื่องราวนะครับยังคงดำเนินไปกับวัยหนุ่มสาวที่ชวนพิศวง ใครที่เป็นแฟนซีรีส์ฮิกุราชินะครับก็สามารถรับชมได้แล้วที่หน้าจอของท่าน ที่ผมไม่บอกชื่อแอปก็เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย อันดับที่ 9 ได้แก่ Suki Pro The Animation Season 2 ผลิตโดย Studio PRA ต้นฉบับก็เป็น Music นะครับ ภาคต่อของแนวไอดอลชายนะครับที่สาววายเนี่ยต้องกลับมาดูกันอีกครั้งนะ เพราะว่าซีซั่นที่ 2 นี้นะครับก็เริ่มฉายในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้แล้วนะครับ และในซีซั่นที่ 2 นี้นะครับเหล่าไอดอลชายเหล่านี้เนี่ยจะพาคุณไปพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบไหนนะครับก็อย่าลืมไปติดตามชมกันให้ได้ล่ะ
ゲームマスターと申します。
最初は私。次にこの世界に来たらクスエがいたの。
完全攻略まであと8周。
攻略？クリア。次は四谷くんなんだなって。
最終的には10人でクリアしてくださ。
全員死んだら本当に死んじゃうんだって。何者なんですか？うちをさらってどうするんですか？
อันดับที่ 8 ได้แก่ A Million Man Season 2 นะครับ ต้นฉบับก็มาจากมังงะนะเรื่องนี้ผลิตโดย Maho Film เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ เริ่มฉายในวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2021 เรื่องราวในซีซั่นที่ 2 นี้นะครับ ก็จะเล่าต่อจากตอนที่พระเอกเนี่ยถูกส่งไปยังโลกแห่งเกมนะครับ เป็นเกมที่สามารถชุบชีวิตได้อัตโนมัติตามเวลาที่กำหนดนะครับ แต่ถ้าหากว่าตายหมดตี้นะครับ ก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกนะครับ และโลกนะครับก็จะพบกับจุดจบเช่นกัน และในซีซั่น2 นี้ตัวภาระทั้งหลายในตี้ของพระเอกจะทำประโยชน์อะไรเพื่อเขาได้หรือไม่ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันให้ได้ละกัน
อันดับ 7 ยูบิซากิคาระฮอนกิโนะเนสึโจ นิโคบิโตะวะโซบุชิ ผลิตโดยสตูดิโอโฮกิบุชิ ต้นฉบับจากมังงะ จำนวนไม่ทราบ เริ่มฉาย 4 กรกฎาคม เวลา 5 ทุ่ม เรื่องย่อกล่าวถึง มิซึโนะ สาวออฟฟิศที่พบปัญหาไฟไหม้ และได้รับความช่วยเหลือจากเรียว หนุ่มสิงห์ผจญเพลิง และเพื่อนวัยเด็ก จนกลายเป็นคู่รัก โดยอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะใส่มาทำห่าอะไร ด้วยสไตล์อนิเมะที่ไม่ต่างจาก H Anime และแม่งก็ยังมีภาคต่ออีก ว่างๆไปหาดูนะ ตอนละ 5 นาที แถมใจเกเรอีก Anime Zone โคตรชอบ
ถ้าพูดถึงแนว mystery สยองขวัญสั่นประสาทที่ยืนหนึ่ง stand alone มาอย่างยาวนาน เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี กับผลงานในชื่ออย่างยามิชิไบถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี 2013 นี่คือผลงานแนวสยองขวัญที่มีเอกลักษณ์ และเล่าเรื่องได้อย่างน่ากลัว ด้วยเทคนิคเฉพาะตัว และไม่เหมือนใครในงานแอนิเมชันและนั่นเองก็เป็นจุดที่ทำให้คอแนวสยองขวัญอยากจะลิ้มลองความหลอนแฝงไปด้วยความน่ากลัวของยามิชิไบก็ทำให้เรื่องนี้มีผลงานออกมาเรื่อยๆและมาถึงปีนี้ก็ปาเข้าไปเป็นซีซั่นที่ 9 แล้ว แล้วถ้าสังเกตจากหน้าปกซีซั่นที่ 9 ผมก็เดาได้ว่าซีซั่นนี้จะมาในธีมของ 12 นักษัตร บอกก่อนเลยว่าอันนี้ก็เป็นแค่ความคาดเดาเฉยๆ สุดท้ายแล้วยามิชิไบจะออกมาเป็นยังไง จะสนุกหรือไม่ซีซั่นซัมเมอร์นี้เราคงจะได้ดูกัน
อันดับที่ 5 ได้แก่ Magia Record ซีซั่น2 ผลิตโดยสตูดิโอชาร์ปต้นฉบับก็มีมาจากเกม จะเริ่มฉายในวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2021 นี้ ภาคแยกของซีรีส์มาโดกะมาจิกะ ที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้ดูซีรีส์นี้สักอันเลยนะครับทำให้ผมนะครับไม่สามารถอธิบายความสนุกหรือว่าความน่าสนใจของมันได้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่ติดตามซีรีส์นี้อยู่แล้วก็เป็นแฟนๆซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันสนุกเพราะอะไรนะครับเผื่อเพื่อนๆที่เขาสนใจเรื่องนี้นะครับจะได้ตัดสินใจในการไปดูอนิเมะเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
มาแจกความน่ารักแสน cute กันต่อกับเมดมังกรซีซั่น 2 ที่คราวนี้มาพร้อมกับความป่วนมันฮาและตัวละครใหม่ที่ไซส์มหึมากว่าเดิม พร้อมจะสร้างเสียงหัวเราะให้คุณแล้วในซีซั่นซัมเมอร์หลังจากที่จบภาคแรกไปในปี 2017 แม้ว่าจะนานไปหน่อยที่ทิ้งให้คนรอผลงานภาคต่อไปตั้งหลายปี แต่คราวนี้กลับมาแล้ว แฟนคลับเรื่องนี้อย่าพลาดกันล่ะ
อันดับที่ 3 ได้แก่มาโฮกะโคโคโนยูโตเซนะครับ ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะนะครับ ผลิตโดย Studio Connect นะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เริ่มฉายไปตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะ ซึ่งภาคนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ภาคต่อนะ แต่ว่าอยากจะใส่มาในซีรีส์ภาคต่อเฉยๆนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นภาค spin-off นั่นเองนะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนเวทมนต์นะครับที่คุณแค่ท่องสูตรคูณหรือว่าท่องค่าพายค่า square root อะไรต่างๆได้เนี่ยคุณก็จะสามารถปล่อย fireball ออกจากมือได้นั่นเองนะครับและอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมดูแล้วก็ขัดใจนิดนึงนะครับคือพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยใช้เวทมนต์ได้โคตรจะเทพเลยแต่ดันได้เป็นแค่นักเรียนชั้นที่2ซะงั้นเนื่องในเหตุผลว่าพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดบกพร่อง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพระเอกเนี่ยมันบกพร่องตรงไหนมันโคตรจะหล่อเท่และที่สำคัญพระเอกเรื่องนี้นะครับยิงพลังแต่ละทีเนี่ยมันก็เบิ่มๆทั้งนั้นอ่ะเอาเป็นว่าในภาคแยกนี้ในมุมมองของน้องสาวเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาให้เราได้ชมกันบ้างนะครับก็อย่าลืมไปติดตามชมกันให้ได้ล่ะ อันดับที่ 2 ได้แก่ Otome Game ซีซั่น2นะครับผลิตโดย Studio Silver Link นะต้นฉบับก็มีมาจาก light novel เช่นเคย แล้วก็เริ่มฉายไปตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับเรื่องราวของสาวที่ได้เกิดใหม่ในโลกของเกมจีบหนุ่มนะครับที่เธอนั้นเคยเล่นมาก่อนนะซึ่งเธอเองเนี่ยก็ได้ไปเกิดในบทของนางร้ายนะครับที่มีโอกาสตายหรือว่าโดนเนรเทศในตอนจบทำให้เธอเนี่ยต้องพยายามหาวิธีรอดแต่กลับไปพิชิตใจหนุ่มหล่อหลายคนโดยไม่ได้ตั้งใจซะงั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่หนุ่มๆนะครับสาวๆเรื่องนี้เนี่ยก็โดนตกเหมือนกันนะเอาเป็นว่าในซีซั่น2นี้เรือจะแล่นไปได้ไกลแค่ไหนก็อย่าลืมไปติดตามชมกันให้ได้ในแอปจีนฟ้าและแอปจีนเขียว
อันดับ 1 เทนเซชิตะระ สลามเดเตเคน ภาค 2 Part 2 ผลิตโดยสตูดิโอ 8 บิต ต้นฉบับจาก light novel จำนวน 12 ตอน เริ่มฉาย 6 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่ม ก็เป็นภาคต่อช่วงครึ่งหลังจากนิยายเล่มที่ 6 หลังจากที่ท่านริโมรุไม่ระบุเพศ ได้ทำ quest เพื่อเป็นจอมมารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอนิเมะเรื่องนี้เป็นส่วนต่อของสลามภาค 2 ในช่วงเนื้อเรื่องหลัก ไม่ใช่ช่วง spin-off ที่เพิ่งฉายในช่วงสปริงที่ผ่านมา ก็เอาไว้มาดูแล้วกัน ว่ากระแสสลามที่ฉายมาตลอด 3 ซีซั่นควรจะยัง hype กันอยู่อีกไหม หรือจะเป็นแค่อนิเมะที่เคยดังและกระแสค่อยๆเงียบลงตาม part ที่หั่นและยืดเรื่องขึ้น ผมก็ชอบสลามมากนะ หมายถึงล่าสลาม 300 ปีอะสนุกมาก
และนี่ก็คืออนิเมะภาคต่อทั้งหมดที่พวกเราตั้งใจนำมาฝากให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามนะครับก่อนจากก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Face Anime
และอย่าลืมกดให้เดวี่ด้วยล่ะ
เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้
รักน้ำ รักป่า
ลักซากุระ
Bye Rock Out.